เมมเต็มแน่เลย
เดี๋ยวค่อยเอาลง YouTube
ไม่อนุญาตให้นักเรียนถ่ายรูปนะ อยากได้อะไรจดเอาค่ะ
เราถ่ายเรื่องหนังสือมึงเดี๋ยวเขาเห็นนะ
ข้อสอบเป็น choice 30 ข้อ
มึงบังให้กูหน่อยดิ
แล้วก็มีเติมเป็นการดุลสมการรีดอก1ข้อ ตรง choice เนี่ย2คะแนน นักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่ก็คือเท่านั้น เหมือนให้นักเรียนฟรี2คะแนนอะเพราะ30ข้อมันก็30คะแนนอยู่แล้ว เนื้อหาที่ออกก็จะมีเรื่องของความหมายของปฏิกิริยารีดอก ไปดูซิว่าปฏิกิริยารีดอกมันมีลักษณะเป็นแบบไหน ประกอบไปด้วยครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันรีดักชันนะคะ มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนแบบนี้นักเรียนไปดูซิว่าหมายความว่ายังไง เนื้อหาที่2ให้ปฏิกิริยามาบอกให้ได้ว่าปฏิกิริยาไหนเป็นปฏิกิริยารีดอกครูมีตัวอย่างให้นักเรียน3สมการลองดูซิว่ามันเป็นปฏิกิริยารีดอกไหม ปฏิกิริยาแรก Mn 2บวก รับ2อิเล็กตรอนได้ Mn เป็นปฏิกิริยารีดอกไหม
ไม่
เป็นไหม ไม่เป็นเพราะ มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันแต่มีแค่บวก2ไปเป็น0เลขออกซิเดชันลดลง ครบองค์ประชุมยังเนี่ย ยังเลย แบบนี้เรียกปฏิกิริยาครึ่งปฏิกิริยารีดักชันเท่านั้น ยังไม่ใช่รีดอกนะคะ เพราะฉะนั้นแบบแรกไม่ใช่เห็นอิเล็กตรอนก็จริง จริงๆแล้วปฏิกิริยารีดอกจะมองไม่เห็นอิเล็กตรอนด้วยนะคะ มันมีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนกันมาให้และรับเท่ากันนะคะ ปฏิกิริยาที่2เป็นปฏิกิริยารีดอกไหม ไม่เป็น เพราะเป็นปฏิกิริยากรดบวกเบสได้เกลือกับน้ำนะคะ ตรงนี้เราเรียกปฏิกิริยาสะเทินนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่ปฏิกิริยารีดอกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเห็นปฏิกิริยาสะเทินตอบเลยว่าไม่ใช่รีดอก อันที่3ใช่ไหม
ต้องใช่อยู่แล้ว
ใช่ไหม
ต้องใช่ ไม่ใช่ได้ไง
ใช่ไหม
ศูนย์ไปเป็นศูนย์ไปเป็นลบสองศูนย์ไปเป็นลบสอง
มึงก็บอกเขาไปดิ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้โห ถ้าตอบนานอย่างนี้เวลา60นาทีทำไม่ทันหรอก ใช่ไหม ไฮโดรเจนเปลี่ยนจาก0เป็นบวก1ออกซิเจนเปลี่ยนจาก0เป็นลบ2เปลี่ยนทั้งคู่ไหม เปลี่ยนทั้งเพิ่มขึ้นและลดลง หรือนักเรียนเห็นตัวนี้เป็นอะไร ธาตุอิสระตอบเลยเป็นปฏิกิริยารีดอกทันที เดี๋ยวในสมการเขาก็จะให้มาเอง ถ้ามันดุล ถ้ามันไม่เท่ากัน หรือมันจะต้องใช้ดุลสมการเขาจะดุลมาให้ แต่บางครั้งเขาจะไม่ดุลให้มาแบบนี้นักเรียนก็ตอบโดยแค่เลขออกซิเดชันเท่านั้น อันที่3เรื่องของการหาเลขออกซิเดชันจะคล้ายๆกับที่ครูอธิบายให้นักเรียนไปเมื่อวานนี้ นะคะ วิธีการหาเลขออกซิเดชันเหมือนกับที่นักเรียนสอบไป ตัวไหนที่เป็น polyatomic ion ให้นักเรียนใช้ประจุตาม polyatomic ion ได้เลย นะคะ ไม่ต้องไปหาแต่ละตัวใช้ผลรวมของมันได้เลย polyatomic ion ที่นักเรียนควรจำได้แก่ NO3 ติดประจุเป็น -1 ไฮดรอกไซด์ไอออน OH ลบติดประจุเป็น -1 เหมือนกัน ซัลเฟตไอออน SO4 ติดประจุเป็น2ลบ คาร์บอเนตไอออน CO3 ติดประจุเป็น2ลบ ไซยาไนด์ไอออน CN ติดประจุเป็น -1 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีตัวเหล่านี้ที่นักเรียนควรจะรู้จักนะ นักเรียนก็ใช้ผลรวมของมันได้เลย แทนที่จะหา N หา O ไม่ นักเรียนใช้เลย2ตัวนี้รวมกันได้ -1 ทันที นะคะ นักเรียนก็ดูเป็นทั้งหมู่นี้เป็น -1 นักเรียนก็ใช้เลขออกซิเดชันเป็นค่านี้ได้เลย นะคะ เนื้อหาที่3เป็นเรื่องของการหาเลขออกซิเดชันมีแน่ๆ นะคะ แล้วก็เรื่องที่4เป็นเรื่องของการดุลสมการ ดุลสมการมีแน่นอน มีทั้งแบบที่ให้นักเรียนดุลเอง นักเรียนจะใช้วิธีการไหนของนักเรียนก็ได้ นะคะ ให้ได้คำตอบออกมา และ เขามีสมการที่ดุลมาให้แล้ว ถามว่าสมการที่ดุลเนี่ยถูกหรือยัง นักเรียนก็แค่นับจำนวนอะตอมสองข้างให้เท่ากัน หรือไม่ก็นับประจุต้องเท่ากันทั้งประจุและจำนวนอะตอม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของการดุลสมการ เรื่องที่5ที่ออกข้อสอบคือ เซลล์เคมีไฟฟ้าค่ะ เรื่องของเซลล์เคมีไฟฟ้าก็จะไล่ไปตั้งแต่เรื่องของการวาดภาพ นะคะ เขียนภาพของเซลล์เคมีไฟฟ้า เซลล์เคมีไฟฟ้าจะมี2แบบ แบบนี้เราเรียกเซลล์กัลวานิก สังเกตยังไงว่าเป็นเซลล์กัลวานิก มีโวลต์มิเตอร์ หรือไม่ก็หลอดไฟ เพราะปฏิกิริยาแบบนี้มันจะเกิดปฏิกิริยาแล้วให้กระแสไฟฟ้า ถูกไหมคะ อิเล็กตรอนเกิดการไหล มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนกันนั่นเอง ไหลจากไหนไปไหน เข็มโวลต์มิเตอร์ไปทางไหน มันก็ไหลไปทางนั้น อันนี้คือเซลล์กัลวานิก เซลล์กัลวานิกแปลว่าปฏิกิริยาเกิดเอง ถูกไหมคะ ปฏิกิริยาเกิดได้เองนะคะ ฝั่งที่ให้อิเล็กตรอนเป็นขั้วแอโนด ฝั่งที่รับอิเล็กตรอนเป็นขั้วแคโทด แอโนดเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน นักเรียนก็ต้องเขียนครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันให้ได้ แคโทดเกิดปฏิกิริยารีดักชัน นักเรียนก็ต้องเขียนครึ่งปฏิกิริยารีดักชันให้ได้ ดูซิตัวไหนให้อิเล็กตรอนตัวไหนรับอิเล็กตรอน ตัวที่ให้อิเล็กตรอนเป็นโลหะ ตัวที่รับอิเล็กตรอนเป็นไอออนบวกที่อยู่ในสารละลาย ถูกไหมคะ หรือถ้าเขาใช้ตัวอื่นๆที่เป็นไอออนลบหรืออะไรก็ตามให้นักเรียนพิจารณาเอา นะคะ บางครั้งตัวโลหะไม่ได้เป็นตัวให้อิเล็กตรอนก็มี ถ้าเขาใช้โลหะที่เป็น ขั้วเฉื่อย ถูกไหมคะ นั่นก็คือ PT นั่นเอง นะคะ หรือสังเกตอีกหนึ่งแบบครูบอกก่อน แอโนดถ้าเป็นเซลล์กัลวานิกจะเป็นขั้ว ลบ ถ้าเป็นแคโทดนะคะ เซลล์กัลวานิกจะเป็นขั้วบวก อันนี้คือเซลล์กัลวานิก ถ้าเราไปหาค่า E0 ค่ะ อันนี้เราต่อเชื่อมต่อให้มันได้1เซลล์ แปลว่า E0 เซลล์ของเรา ก็จะมีค่าเป็นบวก ถ้าเป็นเซลล์กัลวานิก ปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้เอง ต่อไปเซลล์เคมีไฟฟ้าหน้าตาแบบนี้ ตัวนี้เราเรียกแบตเตอรี่ เห็นแบตเตอรี่ตอบทันทีเลย ปฏิกิริยานี้เกิดเองไม่ได้ บังคับให้เกิดด้วยการต่อกระแสไฟฟ้าเข้าไป แล้วให้มันมีการไหลของอิเล็กตรอนปฏิกิริยาจึงจะเกิด นะคะ โดย เส้นยาวๆตัวนี้เราเรียกขั้วบวก สั้นอันนี้เราเรียกขั้ว ลบ ถ้าเป็นเซลล์แบบนี้เราเรียกเซลล์ อิเล็กโทร ไลติก เซลล์อิเล็กโทรไลติกปฏิกิริยาเกิดเองไม่ได้ ถูกไหม ต้องต่อกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะคะ ต่างกันตรงไหน E0 ก่อน E0 ของเซลล์อิเล็กโทรไลติกมีค่าเป็น ลบเสมอ นะคะ แปลว่าปฏิกิริยามันไม่เกิดเอง บังคับให้เกิดนะคะ ค่า E0 มันเลยมีค่าเป็นลบ โดยอิเล็กโทรไลติกกับเซลล์กัลวานิกต่างกันนิดเดียว นั่นคือขั้ว ปกติขั้วบวกของเซลล์อิเล็กโทรไลติกจะเป็นขั้วแคโทด แต่ขั้วบวกของเซลล์อิเล็กโทรไลติกตัวนี้เป็นขั้วแอโนดค่ะ ส่วนขั้วลบของเซลล์อิเล็กโทรไลติกจึงเป็นขั้วแคโทด มันจะกลับกันแค่นี้เอง แต่ปฏิกิริยาเหมือนเดิม แอโนดก็ยังคงเกิดออกซิเดชัน แคโทดก็ยังคงเกิดเหมือนเดิม นั่นคือรีดักชัน เพียงแต่ขั้วมันเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง นะคะ ทำไมขั้วมันถึงเปลี่ยน เพราะฝั่งของแอโนดเราต่อกับขั้วบวกของแบตเตอรี่ ฝั่งของแคโทดเราต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่ อิเล็กตรอนเลยไหลจากบวกไปยังลบ นะคะ เพราะฉะนั้นการไหลของอิเล็กตรอนก็จะเป็นแบบนี้ สมมติว่าเซลล์เคมีไฟฟ้าของเราไม่ได้อยู่ในภาชนะเดียวกัน เราก็ต้องเชื่อมต่อด้วยสะพานเกลือนะคะ อันนี้เป็นแบบที่มันอยู่ในภาชนะเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องมีสะพานเกลือ วาดภาพเขียนครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันรีดักชันตอบตัวออกซิไดซ์และตัว reduce ให้ได้ นะคะ ตอบได้แล้วต้องเปรียบเทียบได้ด้วย นะคะ เวลาเปรียบเทียบความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์ตัวออกซิไดซ์คือตัวที่รับอิเล็กตรอน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวออกซิไดซ์ตัวไหนดี แปลว่ารับอิเล็กตรอนได้ดีนั่นเอง ตัวไหนไม่ดีก็ รับอิเล็กตรอนได้ไม่ดีนะคะ ความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์เป็นตัวบอกความสามารถในการรับอิเล็กตรอน ส่วนตัว reduce เป็นการบอกความสามารถในการให้อิเล็กตรอน ตัวไหนที่ให้